มากันเลยค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ช่างเจี๊ยบก็ได้ทำการแก้คิ้วของลูกค้านะคะ ซึ่งเป็นงานคิ้วสักลายเส้นมาจากที่อื่นนะคะ ได้ประมาณ 1 เดือนได้นะคะ แล้วก็ทรงคิ้วก็คือมีความแคบเส้นเห็นไม่ชัดลูกค้าก็อยากให้ดู มีคิ้วดกนะคะ ก็เลยมาปรึกษาอยากจะให้ช่างเจี๊ยบแก้เป็นลายเส้นที่ดูหนา แล้วก็คมขึ้นนะคะ ซึ่งช่างเจี๊ยบก็งานด่วนด้วยวันนี้ทำงานหลายชั่วโมงก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปก่อนทำไว้ ก็เลยทำการทายาชาออกแบบคิ้วเสร็จแล้วก็สักแล้วก็เลือกให้ลูกค้าเลือกทรงที่ชอบเลยนะคะ แล้วเราก็สักตรงหัวคิ้วคือแบบฟูฟุ้งมากๆแบบลูกค้าเป็นคนเลือกเองเลยนะคะ ระหว่างการสักช่างเจี๊ยบก็จะให้ดูว่าชอบแบบนี้ไหมอะไรเพิ่มเติมบ้างอะไรเงี้ย สามารถบอกช่างเจี๊ยบได้เลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆเติมไปทีละหน่อยจนกว่าจะถูกใจนะคะ ช่างเจี๊ยบทำให้ลูกค้าแบบสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราจะมาดูเป็นภาพนะคะ หลังทำเสร็จนะคะ ซึ่งออกมาแบบคิ้วฟูฟุ้งแล้วก็ดูมีความแบบสวยมากๆเลยทุกคน นี่ก็คือภาพตอนเสร็จแล้ว คือสวยจริงๆนะ แบบว่าดูดีดูหน้าเด็กขึ้นมาก ขอบคุณมากค่ะ